เออ
เทเลยว่านี่เยอะนะ
โอ้โอ้โอ้
อ๋อต้องหั่นลายขวางนะครับมันจะได้ไม่เหนียวนะ
อีนะ นั่นกะ นี่
มันตึงๆแล้วน้ำเนื้อมันจะออก
ตึงๆเนี่ย ของไข่หวานหน่อยหนึ่งโอ้มีคนมาเนี่ยเอาละครับต้องเข้า
รอบแรก อุ้ย
โอ้
กินกระแทกหน้าเลย
โอ้
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันบ้านชมทุ่งอีกแล้วโอ้โห วันนี้ครับที่เด็ดเลย เนื้อครับดู เนื้อวัวนะครับผมมาเดี๋ยวเรานำไปหาพ่อกัน ของโปรดพ่อเลยเนี่ยพ่อจะทำเมนูอะไรครับอุ้ยควันพวยพุ่ง
โอ้มาแล้วกะ
มาแล้วมาแล้ว
ลำไผ่เรียบร้อยนี่กว่ามุกกล้วยเลยนะโอ้
นี่ ฮะกล้วยอะไร
กล้วยน้ำบ้านนะกะ
เอาดูนี่ก่อนกล้วยเอาไว้ก่อน
กล้วยออกจากปุ้ลึงล่ะ
แดงปะดึงแดงปะลึง
โอ้
หัวแม่มือแดงวันนี้
โอ้จินวัวรู้เนี่ย
เนื้อวัว
ช่วยจู่เหรอ
ฮะ
ช่วยจู่
ไม่เอาสุกดีกว่าพ่อ
ลาบอะไรลาบ
เอาสุกดีกว่า
ฮะ
เอาสุกเดียวมันไม่มีเครื่อง
มันหนักฮะมันมีหนักขนาดนี้เนี่ย
มันไม่มีเนื้อเครื่องมีแต่เนื้อ้
โอ โห
เอาเทดูพ่อเทดู
โอ้โห
มันมีแต่เนื้อ
เออ
เทเลยว่ามี นี่เยอะนะ
โอ้โอ้โห
ทำอะไรกินดีอะ
โอ้ อันนี้
มันเป็นเนื้อส่วนไหนไม่รู้ว่ามันเป็นเนื้อเป็นก้อนก้อนสวยดีผมก็เลยจัดมาเลย
โอ้ เนื้อคอเนื้อขาหน้านี่
เอาทำอะไรกินดีไม่เอาจุไม่กินดิบครับวันนี้เพี้ยก็ไม่มี
โอ้ อันไหน
ฮะ
เอาง่ายๆ
ง่ายๆ
โจ
จอ
โจสุรสาร
อ๋อโอเคโอเคจอ
ถ้าโจเราก็ไปไถนาแล้วก็ตุกตุกตุกเอี่ย
เอา
หม้อเนื้อ
พ่อไถนาด้วยเหรอ
โอ้นั่นก็ หลายปีที่ผ่านมานะกะผมลุกไปเฮียนอ่ะ
ยังไง
มันลุกไปเฮียนเนาะผมมาผมก็โจจิ้นโจก็ไถนาอย่างเงี้ยยามเนี่ย
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วก็คือสมัยก่อนเวลาพ่อสมัยก่อนไถนานะ
เออ เนี่ย
ไถนาอย่างนี้
อย่างเงี้ย
ก็จะจอเนื้อไว้แล้วก็ไปไถนา
จอเนื้อไว้ จอเนื้อไว้
ไถนาพักเที่ยงก็มากินเนื้อจอ
มากินแล้วก็แฮมเตือนสองคนเราไปด้วยกันให้ผมว่าเนื้อหน่อยว่ะผมมาแล้วมันเป็นยังให้ผมกลับไปมีน้ำแห้งก็โทษโหว่าพอรู้เนาะโจว่าโคเนี่ยเออเฮ้ยกินหน่อยเดียวเตี้ย
ไม่เลยเหรอ มันไหม้เหรอ
มันเป็นถ่านนะมันเป็นออกลูกตลอดรู้ทำมันถ่านมันหนักอ่ะ
อ๋อน้ำแห้งน้ำแห้ง
น้ำแห้งอ่ะเนี่ยหม้อเนี่ยอันนี้พอดีโจสุรสารเอาง่ายๆนะ
จอนี่มันคล้ายๆตุ๋นครับแต่ว่าไม่เชิงว่าตุ๋นนะใส่เครื่องน้อย
ครึ่งหน่อย
เป็นสูตรรสชาติง่ายๆเลย
สุรสารเอา
โอเคจอก็จอหมดเลยว่าเยอะอยู่นะ
โจ โอ้วันนี้เมียงไว้หน่อยมันจมเชี่ยวหรอนะขนาดนี้
ไม่หมดเนาะ
ไม่หมดอยากให้มีเมนู
จะมีเมนูอีก
มีน้อยมีกะ
โอ้รอติดตามครับ
รอติดตาม
งั้นก็เอาเมนูนี้ก่อนแล้วกันจอเดี๋ยวทำการล้างเนื้อก่อน
โอ้โห หมดขนาดแล้วเนี่ย โอ้โห
จอเนื้อจอเนื้อ
ตัวนี้ มันเข้าอันนั้นมันถึงเวลาอย่างนาเนี่ยโตกินจีนอ่ะโตกินเนื้อ โอ้ฮะ
เครื่องก็เตรียมแล้วครับกระเทียมหอมแขกเกลือชูรสผงขมิ้น แล้วก็มีผงแดงหน่อย
เอาแรงหน่อย
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
แค่นี้เหรอ
อีกอ่ะ
ง่ายๆเลยนะ
ง่ายๆนะเอา
โอ้ง่ายจริงครับเมนูนี้ เนื้อจอเนื้อจอ อ๋อต้องหั่นลายขวางนะครับมันจะได้ไม่เหนียวนะ
อีนะ นั่นกะนี่
เนื้อจอมันก็คล้ายๆเนื้อตุ๋นนะครับ ใส่เครื่องน้อยๆเน้นกลิ่นของเนื้อ
โอ้
ชิ้นเดียวจะเต็มหม้อแล้วครับอีกชิ้นก็พอพ่อ
กินเลยกะเอาความเอียนเนี่ยลาเขาโจเนี่ยนะ
มันต้องเปื่อยอยู่แล้วนะ
เปิดกะโอ้โห
สองเขียง
โอ้โห
โอ้เต็มหม้อแล้ว
เต็มหม้อเลย
เดี๋ยวพอเนาะ
พอละพอละ
โอเคอันนี้ก็เดี๋ยวเมนูอะไรก็รอติดตามครับเนื้อจอครับวันนี้ง่ายๆครับ
หอมขาวใส่ลงไปครับ ใส่เยอะหน่อย
แล้วก็หอมแขก
แขกหอมแขก
หั่นลงไปอย่างนี้นะครับ เพิ่มความหวาน พอลองนิ้วนะเนื้อเยอะแล้วนะ <laughs> ไม่เอานิ้วนะ
นี่ครับ
เผ็ดเทศ
มะเขือชมมะเขือชมหน่อยนะเนี่ย
ลูกเล็กครับวันนี้เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวนะ
ไม่ต้องใส่มะขามนะครับ จริงๆเนื้อนี่มันต้องอมเปรี้ยวหน่อยมันมีความเปรี้ยวหน่อยเนาะมันจะเข้านะ
นั่นนะนั่นแหละนั่นแหละอันนี้มันในกกจับบุรีเนี่ย
ครับ
ในสมัครค้ามาเนี่ยนะ อันนี้แหละ นี่ครับโอ้
ต่อไป
ต่อไปเกลือนะครับ
ขอปรุงรสเลยครับใส่ในนี้ให้ครบหมดเลยนะครับผม
ปรุงรสก่อน ชูรสนะครับ
เกลือชูรส
ผงขมิ้น ผงเลียงนะครับ โอ้ประมาณนี้นะเครื่องนะ
เครื่องง่ายง่ายมากเลยเนื้อจอ
เอา ง่ายๆนะ โอ้
ไอ้ตะไคร้ข่าไม่มี
ไม่ใช่ละ
ใส่แค่นี้เนาะ
ในโต๊ะ
ชิมรสชาติดูนะ แต่ถ้าเครื่องเยอะก็ใส่พวก ไอ้อะไรอะ สมุนไพรโขกใส่ก็ได้นะมัน
ได้
แล้วก็มันจะมีเนื้อจออีกอย่างพ่อที่เอาข้ามคืนอ่ะ
อ๋ออันนั้นยัง
อันนั้นทรงเครื่องเนาะนั่นอีกอย่างเนาะแต่ทำยาก
ชงเครื่องนั่นนะ
ไอ้หมักไว้ข้ามคืน
มาข้ามคืนนั่นนะจอหลวงนั่นแหละ
จอด่วนก็คือแบบชาวไร่ชาวสวน
อันนั้นเป็น นั่นแหละ
พ่อว่าเคยจอกินแบบนี้เวลาไปไถนงไถนานะครับ
ช่วงนั้นน่ะพวกเขายากนักหนึ่งเดี๋ยวว่าเขายากคนเดียวนักไปรับจ้าง
รับเห
รับเห
มาไถนา
มานักคานาละนวลด้วยตกด้วยนาฮะนะ ทำมาขายจีนทุกทางไปเอาจีนมาเลยอ่ะ
ก็เหมือนให้รางวัลตัวเองอะเนาะเนื้อมันแพงเดี๋ยวเราก็ทำงานหนักเงี้ยก็
นั่นแหละ นั่นแหละ
ซื้อเนื้อซื้ออะไรกินที่เราชอบกิน
เขาต้องกินผักนี่มันแห้งหน่อยอ่ะเดี๋ยวมันดีหน่อยอ่ะ
ละ ที่มันอร่อย
อร่อยอ่ะเขาอยากกันนักลุงอยากกันตึ้งมันทั้งวันหนู
ครับ
6 โมงต่อ6 โมงรู้พักสักหน่อยเชิญมองครึ่งกินข้าวอ่ะไข่มองออกอ่ะไปโค่สักหน่อยนะครับนี่เดี๋ยวก็ใส่น้ำโค่กันตึงๆหน่อยนะ
แป๊บเดียวครับ
เดี๋ยว
เริ่มร้อนแล้ว ผัดให้มันตึงหน่อย
มันค่ะ
อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำมันนะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
เอาง่ายจริงแล้วเนี่ย
ง่ายนะ
แบบเรียกว่าอะไรดีเนื้อจอสุดคนไถนา
เนี่ย
อันนี้พ่อทำแบบตอนสมัยไถนาใช่ไหมล่ะ
นั่นแหละ
เนื้อจอสุดคนไถนา
น้ำมันเนี่ยเขารอเนื้อตุ๋นเนื้อนี่ออกก่อน
โอ
โอ้้
เฮ้ยน้ำออกแล้วพ่อเนี่ย
น้ำออกละได้แล้วนะใส่น้ำละเอาด่วนเลย
ใส่น้ำเลยเหรอ
ใส่น้ำเลย
อันนี้น้ำจากเนื้อเลยนะครับเรายังไม่ได้เพิ่มน้ำนะ
อันนี้โปรโมขนาดน้ำเลยนะ เอา
น้ำเนื้อเข้มข้นแล้วอ่ะ
ใส่น้ำลงไปครับนี่เอาง่ายๆ
จอเนื้ออย่างนี้เลย
จอ นี้ นี่ น้ำเฮียงก็ไรแล้วใส่นักหน่อยหนึ่งหงเฮียงนะ
โอ้
หงใหม่หงใหม่
พ่อเราอยู่นี่อยู่เราไม่ได้ไปไถนา <laughs> ไอตอนนั้นนี่เราใส่เยอะไว้ใช่ไหม
<laughs> เอาใส่เยอะอะ นี่ขนาดละ
ขนาดใส่เยอะยังแห้งเขาบอกไถนาเพลินไง
ปิดผาไปนะครับ
เอาครับ
อ๋อก็ไม่ลบอย่างเดียว
ตุนไปเรื่อยๆจนเปื่อย
ตุนไปเรื่อย ให้มันเป็นทองไปแล้วใส่ไฟเลยมา
ให้น้ำมันลดเดี๋ยวมาดูกันครับ
เอา
มาครับเปิดดูกันโอ้โหน้ำน่าจะแห้งแล้วอันนี้เราไม่เติมน้ำนะครับ
เอาละครับ
รอบแรกปึ๊บ
เท่า
โอ้ยกินกระแทกหน้าเลยกลิ่นหอมเนื้อมากพ่อ
โอ้ โอ้โหของขนาดหนึ่งนี่นะ
อันนี้รสชาติเนื้อเน้นๆเลยนะเนี่ย
โอ้โหโทษสุดยอดเลยอ่ะ
กลิ่น
นี่ประมาณน้ำมันนี่มันจะใช่นะเนี่ยมันออกมาเลยเนี่ย
นี่ เป็นมันจากวัวจากเนื้อ
สุดยอดเลย เอาละครับเรียบร้อยนี่ผักป้อม
ปิดท้าย ต้นหอมผักชีเช่นเคยครับ
โอ้ย
ออกไปมาหน้าตาคล้ายๆแกงอ่อมมันเนี่ยแต่นี่
มัน
อุบเนื้ออุบเอ้ยใช่เนื้อจอ
เนื้อจัว สุรสาร
เครื่องมันน้อยครับแกงอ่อมเครื่องเยอะ
อันเนี้ย เกี๊ยวอ่อมนั้นมันใส่ข่าใส่ยังรู้
ใช่
ไม่ใช่นะ
นี่ไม่ใส่ครับนี่ดู
โอ้โห นี่ครับเอาละครับผม
หอมเลยหอมเลย
เอาละครับเอาละครับ
โอ้ย
โอ้ย
ตักใส่ถ้วยใส่จานครับ
โอ้โหหอมขนาดนี้
หอมหอม ดูดิ เนื้อเน้นๆเป็นก้อนเป็นก้อนเลย
โอ้โห
เนื้อจอเนื้อจอ อันนี้จอแบบง่ายๆเลยครับ
โอ้ย
น้ำหน่อยน้ำหน่อย นี่เครื่องน้อยๆนะคุณผู้ชมดูน้ำดิ
โอ้โห
น้ำเข้มข้นมาก
โอ้โหหอมขนาดละ
ไปเดี๋ยวไปชิมกันนะครับ
เอาละครับเอาละครับนี่เนื้อโจ๊ก โอ้ อีกอะมอขนาด อีกอะมอขนาด อีกอะมอขนาดโอ้นุ่มดีขนาดละหอมขนาดเนอะหอมขนาดนะ ลอง
อันนี้ง่ายๆนะเนี่ย
เอาง่ายๆเดี๋ยวอร่อยขนาดเนอะน้ำเข้มข้นขนาดละ
มันหอมอะไรวะหอมเนื้อเหรอ
มันหอมเนื้อ
หอมกินเนื้อเลยเนาะ
เปรี้ยวเปรี้ยวอะไรมันกระส้มอ่ะเปรี้ยวหวานอ่ะ โอ้ผลตัวเลยอ่ะ
ผักลวกได้วันนี้มันไม่มีผักไงก็เลยเอาผักมาลวกกินหน่อย
หม้อขนาดหอม โธ่
ถ้ากินเสร็จเดี๋ยวไปไถนาเนาะ ผักลวกหน่อยวันนี้
นุ่มดีขนาดละ นุ่มดี ก็ มะเขือ
อืม อ่ะไม่ไหวละจะกินได้แล้วเนี่ย
มาเลย
อ่ะ
หมกขนาด
ผักลวกครับผักลวก แต่กินแต่เนื้อไม่มีผักนะวันนี้กินผักลวกหน่อย
ลวกผักลวกหน่อย
โอ้ยไปแล้วครับไม่นั่งกินด้วยแล้วไม่ไหวแล้วครับเป็นยังไงขอซดน้ำก่อน กลิ่นหอมมาก
ความนี้เลย
กลิ่นเนื้อ กลิ่นเนื้อมาเลย หอมมาก ไม่ใหญ่ นุ่มเลยเคี้ยวไปมีกลิ่นเนื้อออกมาเลยอ่ะเนื้อมันนุ่มเลยนะ
เอาใส่เครื่องปรุงหน่อยเดี๋ยวมันอร่อยนะ
เนื้อเป็นก้อนอย่างนี้ครับ เปื่อยนุ่ม
หอมเนาะกลิ่นหอมดี
เนื้อจะมีกลิ่นเอกลักษณ์ครับ ต้ม ง่ายๆเลย สีนี่มาจากไหนแม่พริกสีเราหน่อยแล้วก็มะเขือเทศเนาะ
มะเขือเทศ ขมิ้น
ชิ้นใหญ่อย่างนี้แหละ ขมิ้นด้วย เปื่อยนุ่ม เขาไม่ถ่ายแล้วครับ เขาไม่ถ่ายแล้วนะ
ไอ้ยังอะกะ บังละปุ่นละ ปลุกปุ่นละ
รถใหญ่มันไถไม่ได้เพราะรถใหญ่ๆอ่ะ
<coughs> มันคณะของเสถ้ารถใหญ่อะมันปั่นคณะมันขึ้นไปเป็นโมงโมงอะคณะของปุ่นละ กำเลี้ยงได้เอากะ กำหนิงแข็งได้ <laughs> มันก็เปียกมาเอา
อ๋อ มีสองรอบ
สองรอบ กำเดียวกับรถใหญ่ก่อนมันก็มารถน้อยตึก
อ๋อใช้รถใหญ่ไถ
ไม่ใช่
ตอนตึกใช้รถเล็ก ไถก็คือไถนาครับพลิกหน้าดิน
เนี่ย
เอาหน้าดินกบลงไป เอาเนื้อดินออกมานะครับไถเขาเรียกว่าไถแล้วก็มาใส่น้ำแช่ไว้แล้วค่อยมาเขา
รถน้อยรถน้อยย่ำ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เติก
เติกเอามาย่ำเอามา ให้ดินมันเละครับ มีไถกับเติก พอเติกแล้วกี่วันถึงจะปลูกได้
3 วัน 2 วันเสร็จแล้ว
เขาเติกเขาจะปลูกว่าไง
ใกล้ปลูกแล้ว
เอาแล้วเขา ไปหว่านก้ามตรงไหน
เขาหว่านแล้วรู้กาเขาได้ชาวบ้านไปเนี่ย ถ้ามันเอาเตื้อเข้าอ่ะลงน้ำเหมือนนับเลยมันผูกอ่ะ
ตั้งแต่วันลงน้ำเลย
มันเห็น
4 วัน
น้ำสองหมกสอง
คืออะไร
อยู่ในน้ำสองขึ้นมาอยู่บนดอยสองขึ้น
อ๋อแจ้ข้าว
เจ๊ข้าว
ข้าวกล้า แช่ไว้ในน้ำ2 คืน
ที่น้ำสองขึ้น
เอาออกกระสอบออกมาจากน้ำไว้2 คืน
สองขึ้น งอกละหวานละ
งอกแล้วก็หว่าน
หวาน
หว่านเป็นกล้า
คนไปอยู่วัดอ่ะแล้วก็มันชึกมามันมาอยู่บ้านอ่ะ
เอาไปบวชเหรอ
แล้วไปบวชอ่ะ
อืม
ก็บอกเขาเอาเขาเจอไปลงอ่ะเนอะวันนี้เนี่ยน้ำสองบวกสองไอ้บะมันก็ไว้น้ำสองแกนเอามาสองแกนบ่สี่แกนบอกไปหวานไปมีสองแกนสองแกนมีไหนอ่ะมีนั่นน่ะบ่เฮ้อบ่เฮ้ย <laughs> มันหู้เลยรู้
อืม
น้ำสองบวกสองอ่ะที่ว่าไว้น้ำสองแกนเนี่ย ไอ้น่ะ จำไม่ได้
เขาบอกให้น้ำ2 บวก 2คนบวชแต่เด็กครับแล้วก็สึกออกมา
ฟังอะกะอันน่ะ
พ่อบอกให้เอาข้าวกล้าไปแช่น้ำบอกว่าเอาไปสี่ลูก
สี่แกน
ไปแช่น้ำบอกน้ำ2 บวก 2
บวกสอง
ลูกเข้าใจว่าเอาลงน้ำ2 ลูกแล้วก็เอาไว้บนบก2 ลูก <laughs> จริงๆเขาเอาไปแช่ในน้ำ2 คืนแล้วก็มาไว้บนบก2 คืน
สองคืนบ้านเขาเจ้าบ้านตอนนั้นเป็นถ้ามันพ่นน้ำสอง ขึ้นไหลขึ้นบวกหนึ่งเอาละ
อืม
ถ้าเพิ่งพ่นทำมันงอกมันยาวมันหักสี่หักมันกี้เอาอย่างมันพ่นอ่ะมันใส่เครื่องนะ
อ๋อถ้าแบบใช้เครื่องหว่าน
ถ้าหน้าหลำเนี่ย ใส่เครื่องวาน
ต้องแช่น้ำ2 คืนแล้วก็ไว้บนบก1 คืนก็อย่าให้มันงอกเยอะ ถ้างอกเยอะมันจะ
มันหักงอกมันหัก
งอกมันหัก
จริงออกมันเป็นหักมันก่อนนะ
อืม รักถ้ามันหักเนาะ
โอ้ ตอนพ่อเขาทำมาก็ม่วนก็ย่างเขาเต็มที่รู้ แล้วนั่นใครไหว
อืม
จิ้มตันโดดละ โดดไปกว่าน่ะ แล้วขี่มาทำมาเอาพวกก็ อายุ25 35 45ปวดโหกับนั่งขึ้นเนื้อ
อืม
พอหาที่พาไปแล้วเอาละเนอะเอาละ
40เนาะ40 45ไหม40 50
25 30 45 55ปวดโห
เด็กเกิดใหม่ก็เด็กที่เขาเพิ่งเดินได้อะ4-5 ขวบไม่ยอมอยู่นิ่งอะ แรงเขาเยอะไง
ลูกง่ายกูน่าทำหูนะ มันบอกเขาบอกให้เจอนะ
เชื่ออยู่ <laughs> รู้อยู่
<laughs> ว่าอย่าไปเอานักอย่าไปย่านักก็ไปเอาพละ ก็พอถงปุ๋ยเนี่ยมันไม่50 ตัว
อืม
อยาก อยู่คนเดียว ไปปุ้น หัวหน้าหางหน้าปุ้น
อืม นี่หลังเคสเลย
เนี่ยเขาก็สองจำสองเกียน
อืม
คนยอมคือเกียนเขายอมคนเขาเกียนกำสีต่าง
มีคนยกทัพให้อีก
ง่ายอย่างนั้นอ๋อ เขาแห้งหรอปะ <laughs>
คนเมื่อก่อนดื้อเนาะ
เดือ มันก็มีอย่างมาช่วยอ่ะ
ไม่จริงๆทำค่อยๆทำก็ได้
ถ้าผลตรงมาพังแล้วเอาละ
ห้ามยกของหนักเดี๋ยวหลังจะไม่ดีนั่นไม่เชื่อนะ
เจ้า
บางคนสมัยนี้เขาเชื่ออยู่ ห้ามกินนี่ไม่ดีไม่เชื่อ
ไม่โบราณ
ต้องรอเจอก่อนถึงจะเชื่อ
ทำไมนู่นทำไมนี่มันเหมือนกันละ
คนในกรุงเทพบางคนไม่เคยเห็นมังนาเพราะ อยุธยามีอยู่
คนอยู่ในเมืองก็
เด็กรุ่นใหม่นี่ส่วนน้อยเนาะที่ทำนาเป็นอ่ะ
ได้ละ
ผมก็ยังไม่เคยทำนะแบบทำจริงจังทำคนเดียวอย่างเงี้ยแบบว่า เอาตั้งแต่ไปเอาก้ามาลงน้ำแล้วก็หว่านยังไม่เคยเลย
สมัยนี้เด็ก ชอตัง จ่ายตังง่าย มันเติมมันปอกับสมัยเด็กมันหมดจ่ายตัง มันปั่นใจแต่อันน่ะ มาชี้อย่างชี้ห้าชี้อย่างเดียวนั่นแหละ ไปกินขนมเสียกินขนมเสียป้อเรียกด้วยอะไรอย่างอ่ะ
คนละยุคกันไงพ่อ
เออ
เด็กสมัยนี้โอ้14 15หาเงินเป็น
โอ้
ล้าน10 ล้านโอ้โห ขายของออนไลน์มั่งเล่นเกมโชว์
สมัย สมัยนี้หลวนหัดหลวนลูกหลวนลูกอ่อนนั่นนะอายุ17 18โป้โทชอบรักเก่งขนาดละอย่างได้หมดละคือหลอกได้หมดละปอขันเหลียงไปหู้ ไปงานไปมากินขนมเชียนเนื้อกินขนมเชียนอย่างเดียว
เด็กอายุ10กว่าไม่ถึง20วางแผนแล้วพ่อ ทำงานช่วงนี้อายุ30จะไม่ทำงานแล้ว เหมือนเอาเงินไปฝากแล้วจ่ายเงินให้ตัวเองนะ
การคิดการอ่านมันปิ่นไปบ่อย
วางแผนเกษียณแล้ว
เอา พอเท่านี้ เอาไว้นี่นะจัน
<laughs> แถมพริกเหรอ
พี่ เอา พี่ไทย เอา
มา คนชิ้นครับหมดถ้วยนะเนี่ย หมดนะเนี่ยเนื้อมันนุ่มเนาะ
หอม นุ่มดีหอม
หอม
มันเป็นมีข้าว หอมจีนอ่ะ
ปิดท้าย
น้ำยำข้นอ่ะ
พริกหน่อย อย่าหาไม่กิน พริกก็
เพราะว่าเราตั้งไว้ไปไถนากับข้าขายช่องให้เลยนะ กินกัน
ถ้าเดี๋ยว ไปขอเขาถ่ายไหม
โอ้เหมา
ถ่ายให้คุณผู้ชมดูอ่ะ
โอ้มันอิด เตียวขี้เปื่อประโทษที่ผมของแบบน่ะ
ผมเคยไปลองอยู่ เวลามันเหมือนง่ายคุณผู้ชมเราจับเราแค่เดินตามเครื่องเงี้ยแต่ว่าเวลายกเท้าอ่ะมันขี้โคลนนะครับมันดูดอ่ะมันจะเหนียวมันจะหนืดไปเดินเดินเหนียวมากโอเคครับผม
ก็ต้อง โอ้โห
วันนี้ก็ประมาณนี้เนื้อจอคนไถนา
เนี่ย
แบบไม่ง่ายยังไม่ครบสูตรแบบจริงจังนะครับจริงจังก็จะแบบหมักไว้หนึ่งคืนเนาะวันนี้ก็สะใจมากครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเนื้อจอหลวนนะครับเนื้อจอหลวนแล้วก็เนื้อจอ
เนื้อจอด่วน คนไถนา
คนไถนานะครับโอ้โหวันนี้เอาง่ายๆอร่อยอยู่ครับ
อะไร